สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องลูกสะกดกันปลองของอาจารย์จรูญครับหรือพ่อท่านจรูญ อัคควัณโณ วัดเขาเมืองเก่า ลูกสะกด เนี่ยลูกสะกดกันปลองที่เรียกไรแต่เรียกกันปลองกันปลองในที่นี้ภาษาใต้แปลว่ากันเสื่อม คือเราสามารถปกป้องเพื่อคุ้มวัตถุมงคลตัวเองเพื่อให้แม่กันเสื่อมแต่ในที่นี้ในการด้านกันเสื่อมที่นี้ก็คือ ไออยู่ในศีลในธรรมนะครับอยู่ในกรอบระเบียบของการจ่ายวัตถุมงคลไม่ได้ว่ากันปลองไม่จะไม่เสื่อมไปทีเดียวเลย ต้องอยู่ในกฎระเบียบที่เคร่งครัดเหมือนกันไม่บางเจนการไปโรดราวมือนี่ไม่เสื่อม การกินก้องอะไรแบบนี้ไม่เสื่อมครับตามไม่ได้แต่ไม่ได้ว่ากันจะหมดทุกอย่างกันไปทุกเรื่อง แต่ก็ต้องอยู่ในศีลในตามในกฎระเบียบตามนั้นการยันกันปลองเนี่ยเดิมอาจารย์เรียนมาจาก อาจารย์ปานนะครับยันเด็กเรียนกันปลองเลย อาจารย์เรียนจากอาจารย์ปานมันก็ กายตัวที่สองก็คือป้ามานาอุกทนาตูเนี่ย อาจารย์เรียนจากตะล่วงเปรมคือปอล่วงเปรม บทนี้เป็นบทเกลียวกลาดเมตตามายมปามานาอุกาสานาตุก็มาจากหัวใจปาหุ้งนะครับ บทที่สามก็คือ นาอุวามีเป็นก้องปตันกงบัวง่ายอาจารย์ก็เรียนนี่เป็นด้านมาอุดด้านแกล้วกลาดคงทนเหมือนกันบทที่เซก็อาจารย์วิชุโล ปุจจภูปะหรือหัวใจ นวคุณนวโอรคุณ ก็ ตั้งในหนึ่งลูกเนี่ยสามารถจ่ายได้ไล่ด้านแต่ว่านักทุดตีเซกไปคือด้านกันโปร่ง สร้างเมื่อปี2563นะครับ พิธีเสกจ้องกลางเลยกันคือ กลางเด็กนะตั้มวัดโก กลางที่จ้องเนี่ยปีที่เจ้าว่า นา วัดโกเมืองเก่า28 มีนา2563ณวัดโกเมืองเก่า จำนวนการสร้างก็มีด้วยกัน เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน199ลูก เนื้อนาวานี่ 1,000 ลูกแล้วก็เนื้อตองแดง 3,000แล้วก็เนื้อจำนวน มากกันสร้าง999ลูก 9,999 ลูก ส่วนประสบการณ์ที่เคยพบก็ มีคนโดน แควนปกก็ เคยโดนยิงครับแล้วก็ยิงไม่ออกแล้วก็พวก กันสัตว์ รายมาเลงตัวไปเนี่ยได้ อาจารย์นี่ก็อาจารย์ที่เสกเดียวนะครับอาจารย์ตันเสกเดียว ทุกลูกนี่ มีโคดมีเลครับ วันนี้น้องเป็นไส้จ่วยตื้อนะครับไม่ใช่จ่วยเล่ นี่คือขนาดก็ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก ถ้าเทียบกับเด็กเด็กก็พอใจได้ผู้ใหญ่ใจได้ เด็กนี่สามารถใช้เหวได้ ครับน้องเป็นใจตื้อไอ้ก็เล่ที่อ๋อตื้อในตื้อโจอยู่แบบนี้นี่ครับเนื้อจะนวลนะครับตัวนี้ก็เนื้อนาวาแก่เงินจะออกกลับดำนะครับ จะออกเลือบมะเร็งตับปีกมะเร็งตับนิดๆวันนี้เนื้อเงินก็ ไม่เจอวันนี้ไม่ดูตังค์ไหนก็ไม่เจอก็เอาไอ้เนื้อ นาวาเนื้อตองแดงเนื้อจะนวลไหมดูก่อน ส่วน ที่ลักๆคือกันปลอง กันปลองภาษากลางนี้น่าจะ ไม่ได้ใจว่ากันปลองนะครับเขาจะใจแบบภาษาอื่นแต่ภาษาใต้คือกันปลองนี่เป็นภาษาของ ภาษาใต้เลยเช่นกันก้องกินกันโหลดราวป้าโหลดอะไรประเภทเนี้ยกับตันโหลดเสื่อมโหลดที่ไปที่อากูโจรโหลดที่ว่าตัวไป คือตันได้ที่ว่ากลัวตีตื้อไม่ได้ตื้อ ปกไม่ได้กลัวที่ว่ารักษาวัตถุมงคลไม่ได้ก็ให้ปกลูกกันปลองครับ จะช่วยรักษาวัตถุมงคลอื่นได้คุ้มได้เผื่อไม่เสื่อมกับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีลูก